วันนี้เปิดมาในสถานที่ที่ค่อนข้างจะแปลกตานิดนึงเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปงานสัมมนากันที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตนครนายกนะคะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้แล้วกำลังจะเดินทางไปเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้คุณครูอิฟจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าหนึ่งวันเวลาเราออกเดินทางไปงานสัมมนาเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่าเราเตรียมอะไรกันไปบ้างค่ะไปกันเลยตอนนี้เราก็กำลังทำกิจกรรมสถานการณ์สมมุตินะคะให้น้องๆแบ่งกลุ่มแล้วก็ลองพูดคุยกันว่าถ้ามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในห้องเรียนเราเราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงดีค่ะ
กระโดดด้วยอย่าลุกกระโดด เตรียมตัว สองคนสองคน ไป เดินเลย อย่าลืมนะจับคู่สองคนนะ รอบต่อไปขอจับคู่เพื่อนที่ยังไม่เคยคุยกันนะคะ จับคู่ เย้
หลังจากที่เราได้ไปงานสัมมนานะคะที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตนครนายกกันมาวันนั้น footage ก็น้อยมากนะคะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลยเพราะกิจกรรมค่อนข้างเยอะแล้วก็ยุ่งมากๆเลยแต่ว่าเป็นวันอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆเรียกได้ว่าได้ไปเจอน้องๆนะคะนิสิตสาขาการศึกษาปฐมวัยเหมือนกันตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่สี่เลยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะที่ชวนครูอิฟนะคะได้ไปพบปะพูดคุยกับน้องๆแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันไอเดียกิจกรรมต่างๆกับน้องๆด้วยวันนั้นก็คือเรามีกิจกรรมหลายอย่างมากๆเลยทั้งในเรื่องของบทบาทสมมุติค่ะหรือว่าได้ลองทำกิจกรรมทักทายเด็กๆหรือว่าร้องเพลงบายบายเด็กๆด้วยกันนะคะแล้วก็ครูอิฟก็หวังว่าน้องๆเนี่ยน่าจะได้ไอเดียหรือว่าได้ประสบการณ์บางอย่างจากคุณครูอิฟไปสามารถนำไปปรับใช้นำไปต่อยอดในงานหรือว่าในการเรียนการสอนของตัวเองได้ในแบบของตัวเองแล้วก็เติบโตเป็นคุณครูปฐมวัยที่น่ารักแล้วก็มาดูแลเจ้าจิ๋วของเราไปด้วยกันนะคะหวังว่าในครั้งหน้าเนี่ยน่าจะมีอีกหลายๆที่เลยที่ครูอิฟจะได้เดินทางไปพบปะพูดคุยกับทุกๆคนนะคะมหาวิทยาลัยไหนโรงเรียนไหนหรือว่าที่ไหนสนใจอยากจะให้คุณครูอิฟไปเป็นวิทยากรหรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกันก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วเจอกันที่ถัดไปนะคะ